สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายค่ะ ซึ่งดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวพระพุธย้ายมาในครั้งนี้ถือว่าได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะคะ และดาวพระพุธนั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบปีค่ะ นั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนั่นเองค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเงินทองตัวเลขนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตาหนังสือสัญญาสัญญารวมไปถึง นิติกรรมทุกรูปแบบนะคะ นี่คือความเกี่ยวข้องของดาวพระพุธนี่คือความหมายของเขา เมื่อดาวพระพุธโคจรมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เรือนที่เกี่ยวข้องกับผู้คน เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปและการแลกเปลี่ยน สมัยมองว่าจังหวะนี้งานใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทำ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตาจะส่งผลดีนะคะ การเจรจาการซื้อมาขายไปธุรกิจค้าขายมันจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลก็ตามนะคะ จะมีโอกาสข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มาก การทำงานของคุณถ้าเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์นะคะ หรือแม้แต่งานสอนงานถ่ายทอดความรู้ งานที่ต้องทำเป็นทีมเป็นกลุ่มจะให้ผลลัพธ์ที่ดีแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎมากกว่างานที่ทำเดี่ยวๆหรืองานที่ทำคนเดียวนั่นเองนะคะ และดาวพระพุธมาเข้มแข็งแบบนี้ค่ะ พยายามใช้ปาก พยายามใช้การสื่อสารให้เกิดประโยชน์นะคะ ปากพารวยนะคะ วาจานำทรัพย์นำโชคมาสู่ตัวคุณนะ คนรอบข้างก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี ชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้จะขอความช่วยเหลือจากใคร มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี มีผู้คนคอยการ support คอยให้การสนับสนุนนะคะ รวมไปถึงจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วย ซึ่งดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในเรือนสหัชชะมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ และดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธนั้นก็เป็นดาวคู่มิตรกัน ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะค่ะ ก็ยิ่งจะส่งเสริมผลในเชิงบวกให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎไปอีก ในระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาไปจนถึง สิบห้า ตุลาอาจจะไม่ใช่ระยะเวลาที่ยาวนานอะไร แต่ในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้แหละ จะเป็นจังหวะทอง จะเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ต่อยอดขยับขยาย หรือลุยในเรื่องของการงานได้ รวมไปถึงการเงินของคุณด้วยนะคะ มันจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น การหมุนเงินของคนที่ทำธุรกิจจะมีเกณฑ์หมุนเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะ บางคนไปทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน บางทีก็จะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือพ่อแม่มาด้วยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ขาดเงินจะได้เงินนะคะ ท่านใดที่เคยมีปัญหาทางการเงินไม่คล่องตัวระยะนี้ก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรอบข้างค่อนข้างเยอะ มันเหมือนกับประมาณว่าคุณเป็นคนหาเงินนะซะส่วนใหญ่คุณเป็นคนหาเงินแต่คุณไม่ค่อยได้ใช้เงินไปกับตัวเอง มักจะใช้จ่ายไปกับคนอื่น คนรอบข้าง อย่างเช่นคนรักคู่รักคนในครอบครัว ลูกหลานบริวารของคุณลักษณะนี้นั่นเองนะคะ มันมีเหตุบางอย่างที่ต้องใช้เงินไปกับกลุ่มคนเหล่านี้ และอย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ซึ่งก็จะให้มุมในแง่ของการมีปัญหาการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งต่างๆนานาด้วยนะคะ เมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีปัญหากับคนรอบข้าง อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดการจาการแสดงออกต่างๆ อาจจะไม่ถูกใจคนที่เป็นผู้ฟังก็ได้ ดังนั้นชาวกรกฎก็ต้องมีมุมที่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ควรที่จะรู้จักคิดก่อนพูดด้วยนะ ไม่อย่างนั้นคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณพูดออกไป มันอาจจะสร้างศัตรูให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ค่ะ ดาวพระพุธยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ เกี่ยวข้องกับการเขียนการพูดการคอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะในระยะนี้จะพูดถึงใครก็อย่าพูดให้มันตรงจนเกินไปวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ก็ควรที่จะรักษาน้ำใจผู้ฟังนะคะและสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ว่าจะเป็นการขอใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตการทำนิติกรรมสัญญงสัญญาต่างๆโดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่ามันจะให้ผลออกมาในเชิงบวกนะมันค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณและมีความยุติธรรมเพราะดาวพระพุธได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดมันเป็นจังหวะตำแหน่งของความมีชัยชนะนะคะเพราะมหาอุดเนี่ยหมายถึงชัยชนะหมายถึงมีมากมีล้นเกษตราธิบดีก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นดังนั้นผลในเรื่องของเอกสารเนี่ยสมัยมองว่าใครจะทำสัญญาในระยะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวถ้าเป็นไปได้นะคะนัดลูกค้าทำสัญญาในช่วงระยะเวลาดังกล่าวคุยงานจ้างงานก็ให้ทำสัญญาในระยะเวลาดังกล่าวมันก็จะให้ผลดีอย่างต่อเนื่องไปนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ